สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกระลิง ชาแนล นั่นเองนะครับเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานี้เองนะครับวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาแล้วก็วันจันทร์เป็นวันหยุดพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับผมก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับไปบ้านที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ในการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้นะครับผมก็จะไปร้านนกที่คุ้นเคยกันดีนะครับเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับที่ตลาดคำเที่ยงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองต้องบอกก่อนว่าผมไม่ถ่ายมาเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะถ่ายได้แป๊บเดียวนะครับเนื่องจากว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับซึ่งร้านนกที่เชียงใหม่ณตอนนั้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่ตลาดคำเที่ยงเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ร้านได้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีกี่ร้านแล้วผมจะไปถ่ายร้านที่คุ้นเคยกันดีนะครับซึ่งร้านนี้ก็นะฮะรู้จักกันมาซื้อขายกันมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เจ้าของร้านใจดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนพูดตรงๆด้วยอันนี้ผมชอบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง มาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมแวะไปกินข้าวกลางวันนะที่ร้านแหนมเนือง วี ที อะไรเนี่ยแหละที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับเขาเลี้ยงนกด้วยนะฮะก็จะมีนกแก้วซันคอนัวอยู่สองตัวมี black-headed kite อยู่หนึ่งตัวนะครับ เขายังเลี้ยงเต่าด้วยนะครับก็มีทั้งเต่าตัวเล็กแล้วก็เต่าตัวใหญ่เต่าตัวใหญ่เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นเต่าชูคาต้านะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับหิวมากๆเลยไปถึงเนี่ย และนี่ก็คือร้านที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ตลาดคำเที่ยงร้านนี้ก็คือร้านพี่ใหญ่นั่นเองนะครับผมคุ้นเคยกันดีกับพี่ใหญ่นะฮะตั้งแต่โอ้โหยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณนั้นเลยนะยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ ตัวผู้นะ อันนี้ก็เป็นอีเล็กตัสนะครับ ตัวเมีย อ่ะพี่ใหญ่ไปดิ เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไงไปอยู่ไหนมา
อยู่กรุงเทพ
ผมนึกว่าจะไปอยู่ซาอุซะแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ยังมีมาลูกป้อนไหม
ไม่มีแล้วหมดฤดูแล้ว
เหรอ แล้วอย่างนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
หายไปแล้ว
อ๋อ ก็พี่ใหญ่ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมก็ชื่นชอบพี่ใหญ่นะฮะโดยการส่วนตัวนะครับก็รู้ใจกัน <laughs> รู้ใจกันดีนะเรียกได้ว่านะครับก็ช่วงนี้ร้านพี่ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนกสักเท่าไหร่นะครับมีแต่พวกไก่ นะซะเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่าร้านอื่นผมก็ไม่ได้ไปถ่ายเลยอ่ะมันไม่มีเวลาถ่ายนะครับก็ดูกันแค่นี้แล้วกัน นี่ก็เป็นไก่นะฮะ ต่างๆนะครับ นี่เป็นชื่อร้านพี่ใหญ่นะครับอยู่ที่ตลาดคำเที่ยงเชียงใหม่นะมาดูกันได้เลย หงส์หยกก็มีนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็น cockatiel นะฮะ นี่ก็เป็น cockatiel normal ตอนนี้ก็จะเป็นซะไก่เยอะซะส่วนใหญ่นะฮะ นกก็ไม่ค่อยมีแต่เมื่อก่อนเนี่ยนกเยอะเลยก็มีอาหงอาหารมีกรงขายด้วย มีรังเพาะประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้หงส์หยกซากุระ ที่คำเที่ยงนี้นะครับมีร้านนกอยู่เยอะเลยนะสองสามร้านได้ อันนี้ก็เป็นอังกฤษเกตเลี้ยงเล่น นี่ก็เป็นอาหารนกนะครับ ก็ใครผ่านมาแถวนี้ก็เชิญดูได้นะมีกรงมีกรง เยอะแยะไปหมดเลยให้คุณเลือกซื้อได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นนกกระทาแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่นกยูง นกยูงก็มีนะที่นี่ กระต่ายก็มี อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าเวลามันมีจำกัดจริงๆมันมีน้อยมากๆเลยนะครับพ่อผมก็เรียกด้วยว่าให้ไปได้แล้วนะครับผมก็เลยถ่ายได้แค่นี้นะครับที่จริงยังมีร้านของพี่นกอีกนะครับอันนี้ก็นกเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีร้านของ คนอื่นอีกมั้งสักประมาณ สองสาม ร้านเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้มาที่นี่โอ้โห หลายปีมากๆเลยนะครับเพิ่งได้มาครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะครับก็ ยังเหมือนเดิมนะฮะบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมเมื่อตอนที่ผมยังเริ่มเลี้ยงนกอยู่ครั้งแรกๆเลยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปที่ไหนนะครับหรือไปที่เชียงใหม่อีกเนี่ยก็อาจจะได้ไปถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับในการติดตามรับชมมานะครับสำหรับผมนะฮะก็เพิ่งมาทำช่องนกนะครับแต่ก็มีช่องมานานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงเหมือนกันนะครับเพราะว่าห่างหายไปเลยกับ YouTube นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ